นี่คืออุปกรณ์บรรเทาคลายปวดข้อนิ้วข้อมือ ไม่ใช่รักษานะ แต่บรรเทาปวดข้อนิ้วข้อมือ ปู่ย่าตายาย คนเฒ่าคนแก่ เวลาปวดข้อนิ้วก็จะใช้ลูกหลานให้มาช่วยนวดให้นะครับ ส่วนลูกหลานนะครับ ทุกคนไหนที่เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณในบ้านแล้วแก่ แม้แต่เราก็ใช้ได้นะครับ ซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับ ราคา 10 หลักสิบ หลักสิบ ไม่กี่ตังค์ หลักสิบ ซื้อไปเสร็จแล้ววิธีการใช้งานนะครับ นะ เวลาคนอายุ 50 40 ขึ้นนะ ส่วนมากนะครับท่านผู้ชมจะปวดตามข้อนิ้วนะ เกิดจากกรดยูริกกำลังขึ้นนะครับท่านผู้ชม อย่าให้ขึ้นสูงมากนะครับ เดี๋ยวเป็นเกาต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราวิธีการนวดนะ มันเป็นลูกล้อเห็นไหม มันเป็นลูกล้อทั้งสองฝั่งนะครับ สอดนิ้วเข้าไปเลยครับ เหมือนลูกกลิ้งอะครับ เหมือนลูกกลิ้งอะครับ เราก็กลิ้งไปตามนิ้ว เราสามารถกลิ้งได้รอบนะท่านผู้ชม เห็นไหม นี่ฮะ เห็นไหม เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่มั่งนะครับ อย่าใช้งานท่านบ่อยๆ ก็ผ่านโรคผ่านน้ำ ซื้อเล็กๆน้อยๆเอง ราคาหลักสิบเอง ซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ไม่เอาก็สั่งไปเลยครับ แล้วก็ส่งไปที่บ้านนะครับ ส่วนคนไหนที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับ เราก็ช่วยนวดท่านบ้างก็ดีนะครับ เป็นการเอาใจคนเฒ่าคนแก่นะครับ นวดแบบนี้นะครับ ส่วนร้านนวดนะครับ ร้านนวดนะ แผนโบราณหรือว่าร้านเสริมสวยที่ต้องการบริการลูกค้าหลังการขายนะ ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ นวดนะครับ รับรองว่าลูกค้าติดใจแน่นอนครับท่านผู้ชม ราคาหลักสิบเอง ชอบสีไหนกดในตะกร้าเลย ผมติดตะกร้าไว้แล้ว ราคาหลักสิบ รีบกด รีบกด เดี๋ยวของหมด